สวัสดีครับ วันนี้ สาระพันธุ์ไม้นะครับ จะมาพามาชม ต้นทองอุไร ในหน้าแล้งนะครับ อันนี้หน้าบ้านของผมเองนะครับ ต้นทองอุไรนะครับ ขยายพันธุ์ นะครับ โดยวิธีการ ตอนนะครับ แล้วก็การเพาะเมล็ดนะครับนี่ดอกของเขาครับ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์ของผมนะครับ หน้าบ้าน ทองอุไรก็มีอยู่5ต้นครับ ทนแดดทนแล้งทนฝนครับ ออกดอกนะครับ ตลอดปีนะครับต้นนี้ ผมเนี่ยขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะครับพอได้จำนวนมากนะครับ ดีนะครับมาดูผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ เราตามมาเลยครับ ดูต้นที่ผมเพาะไว้ก่อนครับนี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือต้นทองอุไรนะครับอันนี้อายุ ของเขาประมาณ2เดือน หน่อยๆนะครับนี่ครับชุดนี้นะครับ นะครับต้นทองอุไรนะอันนี้เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้คือ2เดือน กว่านะครับนี่ครับผมเพาะได้เยอะแยะเลย อันนี้ต้นทองอุไรนะครับต้นอ่อนทองอุไร ดูผมเพาะใน นะครับกระบะครับนี่ครับ อันนี้อายุประมาณ1สัปดาห์นะครับเพื่อนๆนี่ครับได้จำนวนมากเลยครับทองอุไรอันนี้1สัปดาห์นะครับผมเพาะไว้ นี่ครับ ต้นอ่อนทองอุไรหมดเลยครับ เห็นไหมครับเยอะแยะเลยครับขึ้นเต็มเลยเพาะเมล็ดนี่จะได้จำนวนมากนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับอันนี้ก็2เดือนเหมือนกันครับผมเพาะไว้ นี่ครับสวยๆต้นนี้สวยมากครับต้นนี้มีสองกิ่งเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยครับ นะครับไปดูตรงนู้นครับตรงนู้นนี่3เดือนครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ต้นใหญ่เลยนะครับ3เดือนดูครับดูลักษณะต้นครับต้นใหญ่ครับ3เดือน สูงประมาณ2ฟุตได้มั้งครับตรงนี้ นี่ก็ทองอุไรนะครับ อันนี้เพาะเมล็ดครับดูครับ นี่ครับ อันนี้ได้1สัปดาห์ครับนี่ครับต้นอ่อนเขาจะแตกเต็มเลยครับ เห็นไหมครับนี่แตกเต็มเลย อันนี้คือผมเพาะเมล็ดครับ ก็เพาะกับดินธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็รดน้ำ บ่อยๆนะครับแค่นี้เองเขาก็จะงอกออกมาครับ เพาะง่ายครับก็จะได้จำนวนต้นเยอะเห็นไหมครับนี่ครับนี่ประมาณ เกือบ4เดือนนะครับ3เดือนกว่า ต้นขนาดนี้ครับเยอะแยะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับเยอะแยะครับ ถ้าเพื่อนๆมีต้นอะไรที่บ้านนะครับนำ เมล็ดเขาจะเป็นฝัก ยาวๆนะครับ แล้วก็เมล็ดจะอยู่ข้างในครับแล้วก็แกะเมล็ดออกมาเพาะครับ นี่ครับลักษณะเมล็ดของเขาครับเพื่อนดูครับ นี่ครับขาวๆตรงนี้ครับเห็นไหมครับเล็กๆตรงนี้ อันนี้คือเมล็ดที่กำลังจะงอกนะครับ แต่ต้น อื่นนี่งอกแล้วเห็นไหมครับ เยอะแยะเลยครับ ผมเพาะไว้แล้วปลูก ให้เต็มสวนเลยนะครับ เต็มบ้านเลยครับทองอุไรครับนี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพาะง่ายครับเพาะเมล็ด หาได้ง่ายเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับต้นเยอะแยะครับ อันนี้ได้2 เดือนนะครับ ตรงนี้เลยครับเพาะเมล็ดนะครับทองอุไรเพาะเมล็ดนะครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ถามกัน ในคลิปใต้คลิปได้เลยนะครับ